พุทโธทาโลปิติพุทโธทาโลท้าวเวสสุวรรณโน พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐสูงสุดแก่ข้าพเจ้าท้าวเวสสุวรรณโน พุทโธทาโลปิติพุทโธทาโรท้าวเวสสุวรรณโน พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พระผู้เป็นแสงสว่าง พระผู้มีความเป็นมงคลอย่างไม่มีใครยิ่งกว่า ขอความเป็นมงคลนั้น เป็นสรณะ อันประเสริฐสูงสุดแก่ข้าพเจ้า ท้าวเวสสุวรรณโน พระคาถานี้ จะสวดก็นึกถึงท่าน นึกถึงคำแปล จะมีทั้งพุทธานุสติ และเทวตานุสติ และพระคาถานี้ก็คือการพึงระลึกถึงคุณงามความดีที่องค์ท้าวเวสสุวรรณ ยึดเป็นสรณะ นั่นก็คือพระพุทธเจ้า ไปไหว้หลวงพ่อวัดเกตุมพระครูภาวนาวรคุณหรือหลวงพ่อใหญ่ลินน้ำชาส่งให้หลวงพ่อฉันตอนนั้นยังไม่บวชตอนนั้นอายุประมาณสิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยนะส่งท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านให้มาตั้งทั้งประคำหยกเนี่ยนะหลวงพ่อท่านบอกเป็นท้าวเวสสุวรรณไม้นางพญางิ้วดำ ของอันเนี้ยนะให้เธอ ถือว่าเธอมีบุญญาธิการกับองค์เนี้ย อาจารย์พยนต์น่ะท่านบอกให้ให้ท่านให้หลวงพ่อไปวางที่วางเสลฤกษ์เราช่วยซื้อที่แปลงเนี้ย ตรงนั้นมันเป็นทะเลทรายหมดเลย นะมีแล้วแล้วหลวงพ่อเนี่ยไปอยู่ที่วัดไทย แอล เอ ไปอยู่กับหลวงเตี่ย ถามตั้งแต่ท้าวเวสสุวรรณมาอยู่กับหลวงพ่อเนี่ยถามว่าถามว่าองค์ท่านศักดิ์สิทธิ์ไหม เหมือนกับว่าเงินทองมาเหมือนหาฝนนะ ตอนนั้นน่ะ ไม่ไม่กี่ปี นะเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวมาเนี่ยเมืองไทยกับที่ที่ลาสเวกัสเนี่ยแปลงเนี่ย ซื้อที่สำเร็จ ท่านเหมือนเหมือนพระฝรั่ง นะสูงใหญ่ อัธยาศัยดี นะอยู่ใกล้ท่านนะเหมือนอยู่ใครอยู่ใกล้หลวงพ่อพยนต์นะถือว่ามีบุญอ่ะ ท่านสอนมาก็เหมือนกับคนเราจะเจริญได้ นะคนเราบางคนมันเชิญมันลืมชาติกำเนิด จะเป็นจะเป็นมนุษย์ได้เนี่ยมันต้องเป็นเทวดามาก่อน แล้วมาจุติเป็นมนุษย์คือมีศีลห้านะบริสุทธิ์แล้ว จึงได้เกิดเป็นมนุษย์ ส่วนท้าวเวสสุวรรณเนี่ยพูดถึงว่าท่านดีไหม นะท่านถ้าเป็นเป็นยักษ์ใจดี ท่านเป็นอธิบดี นะเป็นอธิบดียักษ์อยู่ทิศอุดรทิศเหนือ นะทางถ้าถ้าทางทางทิเบตเขาเรียกว่า ชัยสิงเยีย ทางทิเบตท่านนับถือกัน จะเป็นรูปยักษ์เขาเรียกยักษ์ใจเป็น เทพใจดีเทพเจ้าเงินทองนะทางทางจีนก็มีจัตุจัตุโลกบาลทั้งสี่ ท่านอยู่ใน หนึ่งในจัตุโลกบาลทั้งสี่